สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวนะคะ ทักทายตอนเช้าของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สกลนครนี่ อ่า มื้อเช้าก็เย็นสบายอากาศดีนะคะ อากาศดีเย็นสบายนะคะ เพราะว่าลมพัดไปว่อย <laughs> ลมพัดไปว่อย ลมพัดวีวี ลมพัดไวๆนะคะ ตามคอนเซปต์เพลงของอ่ารักขาดที่พระธาตุนาดูนว่าซ่าเนาะเห็นนิวจีนเพิ่นไปแสดงสามมื้อนะ อ่า อยู่ไสเนี่ยอยู่ระยองเฮอยู่ชลบุรี แล้วก็อยู่ที่ทางมีนบุรี อยู่กรุงเทพเมื่อคืนนี่แม่นบ่คะ เห็นว่า โอ้เนาะ เอานิวเจนมายืนเฮียงกันลาบซาบ ได้ชมความน่ารักของศิลปิน เก่งขึ้นทุกคนได้ เพราะว่ากำลังจะครบหนึ่งปีเนาะ ใกล้จะครบหนึ่งปี ครบหนึ่งฤดูกาล แต่ละคนก็เสียงดี เสียง อ่า เสียงหนัก เสียงแน่น บ่ได้เสียงไหลปานใดแล้วนะคะ พัฒนาเจ้าของขึ้น เต้นก็เก่ง เอนเตอร์เทนก็เป็นจั่งซี้นะคะ เห็นบ่ เห็น อ่า ฮักแพงกับศิลปินอีกหลายคนที่เพิ่นมาเป็นพิธีกร ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของเด็กน้อยที่ได้พัฒนาเจ้าของ ฮักแพงกัน อู้ย ลองไปทางใด โดยเฉพาะมื้อคืนนี่ พ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีแทบสิบ่ได้ลุกมาเต้นเลยนะคะ ถือว่าความดังความปังความฮักความแพงของหลายๆคนที่อยู่ทางกรุงเทพ อยู่แดนไกล <laughs> อยู่แดนไกล นานๆ อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์จะลงไปแสดงทางกรุงเทพแม่นบ่ เพิ่นก็รอโอกาสนี้ โอ้ นะคะ จนบ่เห็นฮอดนักร้องนะคะ เพิ่นก็ได้เนาะ ลงมารับ อ่า ติปรับรางวัลนะคะ รับมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวที โอ้ย อุ่นหนาฝาคลั่งดีใจนะคะ หัวใจบ่ขาดตุง แต่ละมื้อแต่ละวันหัวใจไม่ขาดตุงเลยนะคะ ดีใจกับเพิ่น มื้อนี้ก็ทักทายยามมื้อเช้า แสดงความยินดีกับนิวเจน วันนี้ก็สิกลับเดินกลับทางอีสานบ้านเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ใกล้ถึงฤดูกาลของวันเทศกาล <laughs> สงกรานต์นะคะ ม่วนๆดังๆปังๆสุขุสุขคนเด้อ หัวใจบ่ขาดตรงแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะคะ ดีใจกับทุกคนให้พัฒนาตัวเองแบบนี้ไปตลอดนะคะ ทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่างก้าวเดินต่อไปให้สุดทางทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกลก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครูคิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำร้องลำหนูยังไม่เก่งเป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลงฝึกร้อง ลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง เอฟ ซี พ่อแม่ช่วยเติมพลังพอให้หัวใจหนูบ่ขาดตรง ว่าศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอนกลอนซอยขึ้นฉากทุกตอนครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ เอฟ ซี ช่วยค้ำช่วยชูรับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานสาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่นขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง ว่าศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอนกลอนซอยขึ้นฉากทุกตอนครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ เอฟ ซี ช่วยค้ำช่วยชูรับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลานอยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานสาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่นขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง